ฤกษ์ดาวโจร
ใช่ครับกับการทำครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ เรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรครับ
เรื่องราวก็คือตี๋ใหญ่ที่ทุกคนรู้จักนั่นแหละครับเพียงแต่ว่ามันเป็นอีกมุมมองหนึ่งของผมเองที่ มองเรื่องนี้อาจจะแตกต่างจากคนอื่นไปเราทุกคนคงทราบดีในเรื่องของตี๋ใหญ่ที่เป็นโจรชื่อดังเป็นจอมโจรขมังเวทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เรื่องนี้เราอยากจะเล่าตี๋ใหญ่ที่เขามีความเป็นมนุษย์ แล้วก็อยากจะเล่าตี๋ใหญ่ในมุมของเขาเองกับของเพื่อนเขาทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ยกเว้นนายตำรวจคนนี้เท่านั้นเองนะฮะคือเราอยากจะรู้ว่าถ้าชีวิตธรรมดาของเขามันจะเป็นยังไง แล้วใครนะที่เป็นคนสนับสนุนให้เขามาเป็นตี๋ใหญ่ในวันนี้ได้
การเติมเต็มเรื่องราวให้มันกลมกล่อมได้ค่ะมันเอาความจริงกับจินตนาการผสมกันยังไงบ้าง
ก็ ความจริง มันก็ เอาไว้เป็น background เนาะเอาไว้เป็นจินตนาการเนาะเอาไว้เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเรา inspire มาจากตรงนั้นเราใช้เวลาประมาณปีกว่าๆในการที่เราจะหาข้อมูลทั้งหมดจากเรื่องนี้แล้วก็สรุป นะได้ย่อยทั้งหมดออกมาแล้วก็มาเป็นการเขียนเรื่องนี้บอกว่าเอ้ยในมุมอย่างนี้เราอยากจะเล่าเรื่องนี้มันในมุมไหนบ้างที่เขายังไม่เคยมีใครเล่าเลย นะแล้วก็เราก็แจกแจงบทให้กับทุกๆคนที่ น้องๆทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้และไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะอีกหลายๆท่านที่มาอยู่ข้างในในวันนี้นะครับเราก็พยายามจะแจกแจงบทให้มันรู้สึกว่าทุกคนเนี่ย มีส่วนร่วมในการที่จะสร้างจอมโจรคนนี้ขึ้นมาคือเขาไม่สามารถจะเติบโตหรือโด่งดังได้ด้วยตัวคนเดียวหรอกครับแล้วสิ่งที่เขาจะเติบโตและโด่งดังเป็นจอมโจรที่อันดับหนึ่งในเมืองไทยได้มีค่าหัวสูงที่สุดในเมืองไทยได้มันต้องอาศัยเพื่อนๆเหล่านี้ทั้งหมดมิตรภาพของเขาเป็นยังไงความรักของเขาเป็นยังไงระหว่างเขากับเพื่อนเขาการหักหลังการที่เขามีไส้ศึกอะไรต่อมีอะไรมันเป็นยังไงนั่นคือชีวิตที่เป็นมนุษย์ที่สุดของความเป็นตี๋ใหญ่
กับการ casting ค่ะ แนะนำเลยค่ะว่าใครมีที่มายังไงในการเลือกของแต่ละคน
มีเวลาใช่ไหมเรา
มีเวลาได้ค่ะ
ยาวเลยนะเนี่ย คือ แรกสุดเลยก็ต้องบอกว่าผมอยากทำงานเอาโดยรวมแล้วกันนะครับผมอยากทำงานกับน้องๆรุ่นใหม่ๆรุ่นใหม่ที่ผมไม่เคยทำงานด้วยเพราะฉะนั้นในทุกคนในหนังเรื่องนี้เป็นนักแสดงทุกท่านที่ผมไม่เคยทำงานด้วยเลยอันนั้นคือปฏิฐานที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกผมอยากทำงานกับน้องใหม่ๆอยากเห็นพลังใหม่ๆอยากได้พลังของน้องๆมาช่วยพลังของผมผมอายุเยอะแล้วต้องการพลังแบบนี้นะมาส่งเสริมพลังของตัวเองนะน้องๆเขาไม่รู้ตัวหรอกฮะว่าทุกวันเนี่ยผมไปเก็บพลังจากทุกเราทุกคนมาทุกวันแล้วก็เอาพลังของเขาเนี่ยมาใส่กับตัวเองแล้วก็ กลับไปพุชน้องทุกคนขึ้นมาเป็นบทบาทแต่ละบทบาทนะครับว่าสิ่งที่เลือกก็คือหนึ่งอายุน้อยสองไม่เคยทำงานด้วยกัน ไม่มีอย่างอื่นเลย <laughs> ล้อเล่นแล้วก็คือตามความเหมาะสมนะคือผมเป็นคนที่มีความเชื่ออยู่ในตัวอย่างหนึ่งว่า ในบทบาทของนักแสดงหรือ character ตัวไหนก็ตามเนี่ยถ้าผมไม่มีความเชื่อในตัวละครตัวนั้น ผมไม่สามารถจะทำให้คนดูเชื่อผมได้เลย เพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากการที่ผมต้องค่อยๆเชื่อไปทีละคนทีละคนไปพูดคุยกับน้องทุกคน แล้วก็เชื่อเขาไป เชื่อไหมเชื่อไหมเออเชื่ออ่ะเลือกเชื่อไหมเชื่อไหมเชื่อเลือก มันจะเป็นอย่างนั้น ตลอดเวลาเพราะว่า ถ้าผมไม่เชื่อเนี่ยผมไม่สามารถจะอยู่ในกองถ่ายได้แบบ3-4 เดือนแล้ว ก็นั่งคุยกับเขาแล้วแบบ ไม่เห็นเชื่อมึงเลยเงี้ยแล้วผมจะทำให้คนดูเชื่อได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ผมเลือกทุกคนผมเชื่อเขาทุกคนฮะแล้วก็ทุกคนก็ทำได้อย่างที่ผมเชื่อจริง ๆ ด้วยนั่นคือเรื่องสำคัญที่สุดครับขอบคุณน้องๆทุกคนมากครับ ครับพี่
บทสำคัญเลยก็คือตี๋ใหญ่ทำไมถึงมาเป็นอาโปอะคะ
คือ โปมันหนึ่งมันใหม่ แล้วก็สองคือผมนั่งคุยกับเขาแล้วผมดูตาเขาตลอดเวลาเลย จริงๆแล้วก็ดูทุกคนนะฮะ ดูทุกคนแล้วก็ผมก็อยากจะรู้ว่า โปเขาเป็นคนยังไงเราไม่เคยทำงานด้วยกัน แล้วก็ได้ดูงานของเขาผลงานที่เขาเคยเล่นมา แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย ผมว่าเขามีอะไรซ่อนอยู่ ผมว่าเขามีอะไรซ่อนอยู่ในนั้น แล้วผมรู้สึกว่าโปเป็นคนที่มี energy มากๆ สุดๆเลย แล้วก็ผมอยากหนึ่งผมอยากได้ energy เขา สอง โปเป็นคนที่มีดวงตาที่มุ่งมั่นมากๆจริงๆนะอันนี้ยอมรับคือทุกคนมีแต่เขาเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเขามีมากที่สุดเลย เพราะฉะนั้นเขาถึงได้เป็นตี๋ใหญ่ครับ นะผมพยายามจะบอกแล้วว่ามึงเป็นฤกษ์ไหม แต่ว่าเขาก็ยืนยันว่าด้วยตาของเขาเนี่ยเขาบอกผมว่าเขาต้องเป็นตี๋ เขาต้องเป็นตี๋แล้วก็เขามีความเป็นไอ้ความมุ่งมั่นต่างๆ เหล่านี้เนี่ย ความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จเนี่ย มันคือโจร มันคือโจรนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมก็เลยเชื่อว่าเขาเป็นโจรสำหรับผมได้ ผมก็เลยเลือกเขา
การทำการบ้านค่ะการถูกรับเลือกมันมีความกดดันแค่ไหนครับเพราะว่า เชื่อมากเลย
ผมก็เพิ่งได้ยินจากปากเขาเนี่ยครับว่าเขาเชื่อตัวผมมาก ก็ขอบคุณพี่มากครับที่เลือกมาแต่ว่า พอได้พูดคุยกันเสร็จปั๊บพี่อุ๋ยก็บอกว่าเฮ้ย ก็อย่างที่พี่อุ๋ยบอกว่าลองตัวละครฤกษ์ไหม มันน่าสนใจนะเพราะว่ามันมีช่องทางในการเล่นเยอะแต่ผมแค่รู้สึกว่า ก่อนหน้าที่เราคุยกันไว้อะพี่อุ๋ยว่าเฮ้ยลองไปดูบทตี๋ให้หน่อย โปก็เลยเหมือนพยายามไปฟังเรื่องราวเขาอะแล้วโปว่าเหมือนโปเริ่มเห็นภาพแล้วว่าตี๋ใหญ่เขาเป็นคนยังไง แล้วโปเลยรู้สึกว่าเฮ้ยพี่โปขอบทนี้แล้วกัน โปว่าโปน่าจะทำได้ แล้วเสร็จปั๊บคือเหมือนพอฟังเรื่องราวจากคนรอบๆตัวเขาไปเรื่อยๆประกอบกับดูภาพ ตัวจริงของเขาอ่ะที่ถ่ายไว้ในสมัยก่อนโปรู้สึกว่า เฮ้ยโปชอบใน sense ของแฟชั่นเขาชอบในแววตาความมุ่งมั่นในการทำอะไรของเขาแล้วประกอบกับคนรอบตัวบอกว่าเฮ้ยคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่สุภาพ แต่ดุดันเฮ้ยโปรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจนะ แล้วก็นี่แหละก็เลยมาคุยกับพี่อุ๋ยเอามา merge กับบท ที่พี่อุ๋ยเขียนมาอย่างดีเนี่ย
มันอยากเล่น
เออครับนั่นแหละเออครับ
ว่างั้นเถอะ
อ่ะแล้วกดดันไหมถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ตี๋ใหญ่ทั้งหลายเขาก็โด่งดังกันมา พอมันเป็นเราแล้วมันจะกดดันกัน
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของมุมมอง ของคนมากกว่าเพราะว่า โป ก็ไม่ใช่พี่นก โปไม่ใช่พี่สอนรามโปไม่ใช่ใครเลยโปคืออโปที่ถ่ายทอดความเป็น พี่ตี๋ใหญ่ในมุมมองของโป ประกอบกับพี่อุ๋ยก็ช่วยเล่าเรื่องของทั้งเรื่องมาประกอบกันว่าอันนี้คือตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรในเวอร์ชัน2025
ที่ว่าความกดดันมันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะเพราะว่าสิ่งที่เราคุยกันมาตลอดคือ คุณไม่ต้องดูอะไรคุณไม่ไปฟังใครจริงๆแล้วเรากำลังจะสร้างเราสร้างฉบับของเราเพราะฉะนั้นเรามันก็ฉบับของเรามันต้องไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครหรอกครับฉบับของเราก็ฉบับของเราฉบับของ แบบท่านต่างๆเหล่านั้นก็เป็นของท่านต่างๆเหล่านั้นคือไม่ว่าทั้งผู้กำกับทั้งนักแสดงผมว่าทุกคนก็จะมีเวอร์ชันของตัวเองใช่ไหมในยุคนั้น เขาก็ยังคงอยากเล่าอีกแบบนึงนะฮะพี่นกเขาคงอยากจะเล่นอีกแบบนึงหรือเล่นแบบของพี่นกเองนะ หรือผู้กำกับเองครับ ก็คงจะคิดอีกแบบนึงทั้งทุกๆเวอร์ชันมันก็ เวอร์ชันใครเวอร์ชันมันอ่ะผมว่านะก็เลยพยายามจะบอกน้องทุกคนว่าอย่าไปเลียนแบบอย่าไปดูเลยด้วยซ้ำเพราะว่านี่คือของเราเราเล่นแบบของเราเถอะ
รวมถึงคนดูด้วยว่าอย่าเปรียบเทียบเนาะ
ก็ผมว่ามันอดไม่ได้หรอกเนาะ แต่ว่าก็ เปิดใจดีกว่าเปิดใจตัวเองดีกว่าว่าลองรับสิ่งใหม่ๆดูแล้วคุณก็จะได้สิ่งใหม่ๆกลับไปนะครับครับเหมือนกับขออนุญาตพูดว่าเหมือนกับนางนาคอ่ะใช่ไหมแม่นาคพระโขนงมีตั้ง20เวอร์ชันใช่ไหมมากกว่าตี๋ใหญ่อีกใช่ไหมเวอร์ชันของพี่มันก็เป็นเวอร์ชันของพี่ มันก็แตกต่างจากทุกคนเหมือนกันนะฮะ ตี๋ใหญ่ก็เหมือนกันมันก็เคยมีมา 5-6 เวอร์ชันเองแต่ว่าเป็นเวอร์ชันของพี่มันก็คงเป็นเวอร์ชันของพี่ทุกคนก็ฟัง แล้วก็ทำงานด้วยเวอร์ชันของเราอะไร
อาจจะ สำหรับเวอร์ชันนี้ก็คือมีเรียกว่าแวดล้อมเพื่อนๆครับผมยังไงกันบ้างครับผม
ครับ ก็ อยากจะจริงๆแล้วทุกหลายๆเวอร์ชันก็มีเพื่อนนะเพียงแต่ว่าเพื่อนอาจจะไม่ได้เด่นขนาดนี้นะครับไม่ได้มีตัวละครที่ชัดมากมายขนาดนี้เราอยากจะมีความเป็นมนุษย์สูงกว่าความเป็น ละครหรือความเป็น สิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเราอยากให้ทุกคนมีความเป็นมนุษย์อยากให้ทุกคนมีความเป็นสิ่งเจ็บปวดได้นะคือเราเชื่อเสมอว่า คือคุณจะเป็นโจรคุณก็ใส่บาตรได้คุณก็รักแม่คุณได้คุณก็รักครอบครัวได้คุณก็รักคนรักคุณได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นโจรคือด้านดำดำดำด้านเดียวผมว่า แล้วก็ไม่ใช่ขาวด้านเดียวใช่ไหมฮะคือไม่มีขาวไม่มีดำมันก็คือเทาๆก็เป็นมนุษย์เหมือนเราทุกคนอ่ะเพียงแต่ว่าอาชีพเขาเป็นอย่างนั้นนั่นเองอาชีพของพี่โจก็เป็นตำรวจอาชีพของอโปอาชีพของทางฝั่งเราเราก็เป็นโจร มันก็คืออาชีพและหน้าที่ที่จะต้องทำแต่ว่าในความเป็นตัวเองในความเป็นมนุษย์ของตัวเองก็ยังคง เป็นมนุษย์เหมือนพวกเราทุกคนเหมือนกัน มีความเจ็บปวดมีความรักมีความเสียใจมีความร้องไห้ได้เหมือนโจรก็ร้องไห้ได้เหมือนทุกคนแหละครับ
ระบบด้วยพัน น้องๆใครเป็นใครยังไงกันบ้างครับผม
ให้แต่ละคนแนะนำได้ไหมครับทำพี่โจก่อนก็ได้
เป็นหมดหน้าที่ผมแล้วครับ
ครับผมนะครับ ผมรับบทเป็นสารวัตรจักรรัตน์นะครับ ก็ จริงๆแล้วจักรรัตน์ก็พยายามพิสูจน์นะครับ ว่าพี่ตี๋ใหญ่เนี่ย มีของจริงหรือเปล่า กับทางด้านผู้ใหญ่ กดดันด้วยฮะก็เลยต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดด้วยการจับตี๋ใหญ่ให้ได้
ยากแค่ไหนครับพี่ความกดดันมีความท้าทายบ้างครับขวัญ
จริงๆผมคุยกับพี่อุ๋ยแล้วครับไม่ได้กดดันอะไรครับจริงๆก็ศึกษากันด้วยคำพูดแหละครับพี่อุ๋ยอยากได้อะไรก็เราก็แชร์กัน
คิวแน่นเลย
นี่ขออนุญาตเสียบตัวเข้ามานิดนึง
เสียบเสียบ
เสียบตัว คืออยากจะบอกว่า สารวัตรจักรรัตน์เนี่ยเป็นตัวที่ยากที่สุดในเรื่องนี้เลยนะเอาพูดจริงๆเพราะว่าเป็นตัวละครที่เป็นตำรวจที่ ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากได้ตำรวจที่ตำรวจ ผมอยากให้เขาเป็นตำรวจในอีกแบบหนึ่งที่ เขาก็พยายามจะหามุมแง่มุมในการที่จะจับคนพวกนี้เพราะฉะนั้นการที่จะจับคนพวกนี้การที่จะทันเหลี่ยมคนพวกนี้ได้คือเขา กับ สารวัตรจักรรัตน์ตี๋ใหญ่และทุกคน แม่งเป็นคนสปีชีส์เดียวกันเป็นสัตว์ประเภทเดียวกันไม่ได้แตกต่างกันเลยเพียงแต่ยืนอยู่คนละฝั่งเท่านั้นเองฝั่งนี้ยืนอยู่ในฝั่งโจรฝั่งนั้นเขาถือกฎหมาย that's it เลย แต่ว่าไอ้โดยการวิธีการวิธีคิด วิธีการกระทำทุกอย่างแม่งเหมือนกันหมดเลย คือผมแค่รู้สึกว่าตำรวจกับโจรในเรื่องนี้นะครับเฉพาะในเรื่องนี้ฮะไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะ เป็นสัตว์ประเภทเดียวกันฮะเพียงแต่อยู่คนละมุมเท่านั้นเอง เสียงตัวออกมาครับ
พี่มนต์ครับผม
ครับ ผมรับบทเป็นเลิกนะครับ ก็คือเป็น partner ของตีพูดง่ายๆเป็นเหมือนทีมหลังบ้านของตี๋ใหญ่ครับ
คือหลังบ้านทำงานหนักแค่ไหนครับกับเรื่องนี้
เกี่ยวกับบ้าน
ก็หนักมากครับเพราะตี๋ใหญ่ดื้อมากนะ ก็เรียกว่า ทฤษฎีที่ว่าตี๋ใหญ่เขาไม่สามารถ คงไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวหรอก เราก็เลยเป็นเหมือนพี่อุ๋ยใช้คำว่า mechanic ก็คือเป็นกลไกที่อยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จของภารกิจต่างๆของตี๋ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นมันสมองเป็นคนคิดแผนต่างๆประมาณนี้
มันจะเป็นส่วนไหนนะส่วนใช้กำลังส่วนมันสมองหรือว่าส่วนไหนครับสำหรับ
เป็นส่วนใช้มันสมองครับส่วนใช้กำลังคือเขาครับ
ระวังให้ดีนะฮะ
พี่นนท์ครับ ได้
ค่ะก้าวรับบทเป็นดาวค่ะ ก็เป็นแฟนของเลิกค่ะ ก็เป็นตัวแปรที่แบบทำให้เขา อยากจะล้มเลิกความตั้งใจในการปล้นในครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเป็นตัวขัดขวางของเรื่องนี้ถูกไหม
อาจจะประมาณนั้น
การเป็นกุญแจสำคัญตรงนี้ค่ะ เราต้องทำการบ้านแค่ไหนบ้าง
ค่ะ จริงๆ ตื่นเต้นมากกว่าค่ะ ตื่นเต้นที่แบบเหมือนเราต้อง ย้อนกลับไปใน period อีก period หนึ่งเลยเหมือนแบบย้อนยุคนิดนึงแล้วก็ ตื่นเต้นเพราะว่าต้องทำงานกับพี่อุ๋ย ซึ่งแบบเราแบบเป็นผู้กำกับในดวงใจแล้วเราก็แบบอยากทำงานกับพี่อุ๋ยมานานแล้วตั้งแต่เราเห็นเขาตั้งแต่แบบโหเขาทำแม่นาคอย่างเงี้ย The Letter อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงยุคของเราแล้วหรอที่เราจะได้ทำงานกับ ผู้กำกับคนที่แบบเป็นตำนานขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่แบบตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่า ท้าทายตัวเองมากๆเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราก็แบบเกรงใจเขาไม่รู้ว่าเขาจะชอบไหมเราเล่นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพแรกกับที่เราคิดกับสิ่งที่เป็นจริงค่ะกับการทำงานกับพี่
เขาใจดีมากใจดีแบบใจดีเกินอ่ะแบบเราก็เป็นคนที่แบบเหมือนแบบ respect ทุกคนนักแสดงทุกคนแล้วทุกครั้งที่แบบเหมือนเวลาถ่ายจบซีนอะไรอย่างเงี้ยพี่อุ๋ยจะเดินเข้ามาแล้วยกมือไหว้ แล้วยกมือไหว้เราพวกเราคืออายุน้อยมากอ่ะยกมือไหว้แล้วก็แบบขอบคุณมากเลยนะ ที่มาเป็นตัวละครให้พี่ในหนังเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกทุกครั้งจริง ๆ เราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหพี่เขาแบบโอ้ยเขาไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ แต่มันทำให้พวกเราประทับใจในตัวพี่เขาแล้วก็อยากทำงานกับพี่เขาตลอดเลย
พี่อุ๋ยยิ้มหวาน พี่นนท์ครับเป็นไงบ้าง
อานนท์ก็มา
นี่ยืนไม่ติดพื้นอยู่
ก็ผมครับเล่นเป็น คิดครับเป็นลูกน้องในแก๊งของตี๋ใหญ่ ก็จะเป็น คนที่อยากจะแบบว่าพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ว่าเราโตขึ้นแล้วเราทำได้เราช่วยพี่ได้นะ หรือแม้กระทั่งว่าแบบพี่เลิกเวลามีปัญหาอะไรเราก็แบบเสนอตัวตลอดแต่แบบพี่ตีก็จะคอยห้ามไว้ว่าเรายังเด็กอะไรเงี้ยครับ มีความแบบทะเยอทะยานสูงมีความ หัวดื้อหัวรั้นประมาณนึงครับ แล้วก็ ชีวิต ของคิดก็ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิดตั้งแต่เจอกับแฟนของผม
character ของเรามันท้าทายตัวเราเองยังไงบ้างครับผม
ก็รู้สึกว่า มันยากตรงที่ความทะเยอทะยานเนี่ยนะครับผมเป็นคนไม่มีความทะเยอทะยาน
เลยเหรอ
พูดจริงๆพูดจริงๆ มันหายากเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเราจะแบบอยากจะเป็นอย่างนั้นอยากทำอย่างนี้เหมือนคนอื่นไปทำไมอ่ะในชีวิตจริง
พอน้อง
แต่ พูดตามตรงเลยนะ
ตอบโจทย์มานี้
โอ้โหนะ
แต่มันก็เข้าใจใน sense ของการเป็นคิดเองว่าแบบ มันมีหลายๆด้านอย่างเช่นแบบ การที่เราหนีจากที่บ้านมาอะไรเงี้ยจนมันมีปัญหาแล้วเราเห็นพี่ตีเป็นเหมือนแบบเป็นพ่ออีกคนนึงเป็น father figure คนที่สองอะไรเงี้ยมัน make sense มันเราต้องหา sense พวกนี้ใหม่อีกทีนึงซึ่งมันก็เป็นอะไรที่สนุกดีแล้วเราก็รู้สึกว่า ใช่อย่างที่พี่ก้าพูดเลยทำงานกับพี่อุ๋ยประทับใจสุดๆมากๆพี่อุ๋ยทำให้ มอง มีมุมมองต่อการทำงานเปลี่ยนไปแบบมากๆเลยจริงๆครับต้องขอบคุณพี่อุ๋ยด้วยครับ
Daddy Daddy
ยิ้มเลยยิ้มยิ้ม
Daddy
ไปแล้ว
ด้วยนะบทบาท
ครับ นี่เป็นแตะครับผม ไม่ใช่แตะยิ้ม
แปลเป็นใครคะ
แตะเป็นตัวละครที่มาช่วยชีวิตคิดครับแล้วก็มาเรียกว่ามาช่วย support ทีมแล้วกันเป็นตัวสุดท้ายที่เข้ามา support ทีมโจรฝั่งตี๋นะครับก็ เรียกว่าเป็น อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วกันนะครับ
เป็นตัว secret
ตัวแปร
ตัวแปรนะครับ
ตัว secret นะเขาเก็บความลับเก่งมากเลยนะเขาไม่หลุดเลยอ่ะ
secret secret
ก็ฝากไว้ด้วยครับตัวนี้สนุกครับ
เอ๊ะ
ไม่ใช่หนอนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หนอน
ไม่ใช่หนอน
อาจจะเป็นหนู
คาปิบาร่า
พี่วิวคะฝากเลยค่ะจะได้ชมที่ไหนวันไหนยังไงบ้าง
ก็ตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรครับ วันที่ 13 พฤศจิกายนบ่าย 2 โมง ทาง Netflix เท่านั้น 190 ประเทศทั่วโลกครับชมพร้อมกันครับ รับชมด้วยนะครับขอบคุณครับ เย้ Insert